บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ เรามาเตรียมพร้อมรับเดือนรอมฎอนที่กำลังจะมาถึง ด้วยการอ่านกุรอานทบทวนในซูเราะห์ที่สอง อัล-บะกอเราะฮฺ อายะที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ที่กล่าวถึงการถือศีลอดอีกครั้งหนึ่งนะคะ คลิปนี้เป็นอายะที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด อรรถาธิบายเพิ่มเติมที่ หนึ่งเก้าสี่
ซูเราะฮฺที่สอง อัล-บะกอเราะฮฺ สถานที่ประทานซูเราะฮฺเมืองมะดีนะห์ มีทั้งหมดจำนวน สองร้อยแปดสิบหก อายะห์ คลิปนี้เป็นอายะห์ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด อายะห์ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด คำแปล มันเป็นที่อนุมัติสำหรับสู่เจ้า ที่จะร่วมเสน่หากับภรรยาของสู่เจ้าในคืนถือศีลอด พวกนางเป็นเสมือนอาภรณ์สำหรับสู่เจ้า และสู่เจ้าก็เป็นเสมือนอาภรณ์สำหรับนาง ถึงแม้อัลลอฮ์ทรงรู้ว่าสู่เจ้าไม่ซื่อตรงต่อตัวของสู่เจ้าเอง พระองค์ก็ได้ทรงนิรโทษสู่เจ้าโดยปราณี และทรงอภัยสู่เจ้า เพราะฉะนั้น บัดนี้จงสมสู่กับภรรยาของสู่เจ้า และจงหาความสุขจากสิ่งที่อัลลอฮ์ได้ทรงทำให้เป็นที่อนุมัติสำหรับสู่เจ้า และจงกิน และจงดื่มในระหว่างกลางคืนของเดือนถือศีลอด จนกระทั่งสู่เจ้าสามารถที่จะแยกแนวเส้นสีขาวแห่งรุ่งอรุณออกจากความมืดแห่งกลางคืน ดังนั้น วงเล็บเปิด จงละเว้นจากสิ่งเหล่านี้ และวงเล็บปิด จงถือศีลอดให้ครบถ้วนจนกระทั่งพบค่ำ และจงอย่าสมสู่กับภรรยาของสู่เจ้า ขณะที่สู่เจ้าจำสมาธิอยู่ในมัสยิด วงเล็บเปิด ระหว่างสิบวันสุดท้ายของเดือนรอมฎอน วงเล็บปิด เหล่านี้คือกฎเกณฑ์ของอัลลอฮ์ ดังนั้นจงอย่าแม้แต่จะเข้าใกล้มัน ด้วยวิธีการเช่นนี้เองที่อัลลอฮ์ได้ทำให้บัญญัติของพระองค์เป็นที่ชัดเจนสำหรับมนุษยชาติ ทั้งนี้เพื่อที่พวกเขาจะได้ปกป้องตัวเองให้พ้นจากสิ่งที่ผิด อธิบายเพิ่มเติมที่ หนึ่งเก้าสี่ ของประโยคที่ว่า ดังนั้น วงเล็บเปิด จงละเว้นจากสิ่งเหล่านี้ และวงเล็บปิด จงถือศีลอดให้ครบถ้วน จนกระทั่งพบค่ำ อรรถาธิบายว่า จงถือศีลอดให้ครบถ้วนจนกระทั่งพบค่ำ หมายความว่า การถือศีลอดของเจ้า สิ้นสุดลงตรงขอบเขตที่กลางคืนเริ่มต้น มันเป็นที่เห็นได้ชัดเจนว่า เส้นพรมแดนของกลางคืนนั้น เริ่มต้นเมื่อตอนที่ดวงอาทิตย์ตกดิน ดังนั้น การละศีลอดควรจะทำเมื่อตอนที่ดวงอาทิตย์ตกดิน ซึ่งในตอนนั้น เราควรที่จะมองไปทางขอบฟ้าด้านตะวันออก ถ้าหากเราเห็นว่าความมืดแห่งยามค่ำคืนเกิดขึ้นที่นั่น มันก็เป็นสัญญาณบอกให้ละศีลอด ในทำนองเดียวกัน เมื่อเส้นสีขาวแห่งรุ่งอรุณปรากฏขึ้นที่ขอบฟ้าด้านตะวันออก มันก็เป็นสัญญาณบอกให้เราเริ่มต้นถือศีลอด ขอให้มุสลิมได้เข้าใจให้เป็นที่กระจ่างว่า กฎหมายอิสลามนั้นมิได้กำหนดเวลาการถือศีลอดไว้จนถึงกับต้องนับนาทีหรือวินาที การล่าช้าในการเริ่มต้นถือศีลอด หรือการละศีลอดเร็วไปเพียงแต่นาทีหรือวินาทีนั้น ไม่ทำให้การถือศีลอดเสียหายแต่ประการใด การถือศีลอดจะครบถ้วนสมบูรณ์ทันทีที่ความมืดของกลางคืนเริ่มต้นในทางตะวันออก ดังนั้นเมื่อดวงอาทิตย์ตกก็ควรจะละศีลอด ในทำนองเดียวกัน เมื่อรุ่งอรุณแห่งยามเช้าเริ่มปรากฏขึ้นในขอบฟ้าด้านตะวันออก เส้นพรมแดนสำหรับการถือศีลอดก็เริ่มต้นขึ้น การกินและการดื่มทุกอย่างจะต้องยุติ วงเล็บเปิด แต่ก็มีข้ออนุญาตให้ผู้ที่ตั้งใจจะถือศีลอด สามารถกินอาหารต่อไปจนกระทั่งอิ่ม ถึงแม้จะเข้าเวลาถือศีลอดแล้วก็ตาม ถ้าผู้นั้นไม่สามารถตื่นขึ้นทันเวลา เกี่ยวกับเรื่องนี้ มีหะดีษของท่านนบีกล่าวว่า ในขณะที่กำลังกินอาหารอยู่ ถ้าใครได้ยินเสียงอาซานยามเช้า บอกเวลาการเริ่มต้นถือศีลอด ก็ให้เขากินอาหารให้อิ่มเสียก่อน ในทำนองเดียวกัน เขาก็ถูกสั่งให้ละศีลอดทันที ที่เส้นความมืดของยามค่ำคืนปรากฏขึ้นในทางทิศตะวันออก จบอรรถาธิบายที่หนึ่งเก้าสี่ อรรถาธิบายเพิ่มเติมที่หนึ่งเก้าห้าจะอยู่ในคลิปถัดไป อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ